บ่ ยังบ่ทันได้เกี่ยว
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
ไปไปยังไปเฮ็ดงานบ่
บ่ ไปนา
ไปนา
ไปนะ
โดย
ไปนอนนั่นลมพัดเถียงใช่บ่
พี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆใจคนคอยพัดถิ่นบ่
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็ได้มาคุยหาน้องต่ายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิได้มาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันทางน้องต่ายเนาะก็สิบ่เว้าหลายพ่อแม่พี่น้องก็สิไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะกับน้องต่ายเลยพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวบอยเนาะอ่ะไปเบิ่งน้องต่ายเลยนำกันเลยพี่น้องเอ้ยโดย
โอ้สบายดีพี่น้องสบายดีโอ้สบาย
โดยสบาย
สบาย
ดีน้องล่ะ
สบายด
ดี
โดยี
มาพ่อกับน้องใต้
บ่ได้พ่อน้องตายแต่โดนเลยได้นี่
แม่น
แม่น
เนาะ
แสดงว่าจุ่มเฮานี่บ่ได้เข้ามาหาน้องใต้โดนนะได้นี่
แม่น
มามื้อใดเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเพิ่นเนาะ
แม่น อืม
เกี่ยวข้าวบ่น้องล่ะ
บ่ ยังบ่ทันได้เกี่ยว
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
ไปไปยังไปเฮ็ดงานบ่
บ่ ไปนา
ไปนา
ไปนะ
โดย
ไปนอนนั่นลมพัดเถียงใช่บ่
พี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆใจคนคอยพัดถิ่นบ่
สบายแล้วเอ้ยมามันบ่ได้เอาหลานเนาะ
อืม
โดย
<laughs> ไอ้นี่เพราะว่าอ่ามีสีสันแบบว่าเป็นผู้ชายผู้สาวแน่บัดนี้เนาะ
อืม
โดย
บางหันเนาะจับแม่ลูกอ่อนได้บางหันย่างอ่าเด็กน้อยเด้
แม่ เดี๋ยวนี้ทำแม่ลูกแก่
<laughs> เป็นหยังหน้าผากน่ะ
ก็ติดแป้วซื่อหั้นล่ะ
เป็นสิวบ่
บ่
แป้วสิวบ่ ไม่ลดล้มบ่จ๊ะ
บ่
โอ้
ไม่กอกทื่อ
เห็นบ่
ที่ไปใช้คือแต่งตัวงามแท้มัน
แต่งตัวแต่งตัวทาอ้ายบ่
ก็บ่ได้ไปไส บ่รู้ว่าอ้ายสิมา
แต่งตัวทาอ้ายเลยบัดนี้
อ่า
อู้ยจะเบิ่งคักหลายลูกพี่
คือว่าน้องอันน้องตายได้โทรศัพท์หรือบ่วันนี้นะ
ได้
โดย
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วเนาะ
เนาะ
ตามตัวเพิ่นบ่เจอว่าสิให้เพิ่นขอบคุณอันอ้ายผู้ซื้อให้ก็ได้ กำลังเจอพร้อมกันนี่ได้อตู้เอ้ย
อ๋อ
บ่
ตั้งแต่มือมามอบโทรศัพท์แล้ว
อื
บ่
ม
ว่ามอบโทรศัพท์กับ ไลน์ เฟซกันยังบ่ได้ตั้งเด้เอาให้เพิ่นไปตั้งเอง
อ๋อบัดนี้ตั้งนะบ่บัด
โดย ตั้งแล้ว
เพิ่นตั้งแล้ว
อ๋อตั้งเรียบร้อยเนาะ
โดย
เฮาบ่อยากตั้งให้แบบว่าเฮาคิดชื่อเพิ่นสิตั้งบ่แล้วเทื่อเพิ่นสิชื่อว่ากระป๋อมอิหยังก็แล้วแต่เพิ่น
อืม กระป๋อมกาเด้
ให้อิสระเพิ่นเด้
อ่าเด้อแต่เพิ่นมักเนาะ
อ๋อ
ผู้บ่าวทางไหนฟังไทยคือกันบ่
บ่ได้อยู่เกาหลี
เกาหลีเนาะ คนเกาหลีบ่หรือคนไทย
คนไทยแต่ว่าอยู่เกาหลี
เพิ่นได้คุยกันจักเทื่อได้
ยังบ่จ๊ะ
ยังบ่น้องตาย
เฮาส่งเฮา
โดย
อ๋อ
แคปส่งเฟซให้แต่ว่าเราว่าคนหาบ่เห็น
อ๋อเลยเลย
นะความหมายนะ เฮาก็ว่าสิเข้ามาอยู่เฮาก็เข้ามาบ่อยแต่ว่าบ่ได้พ้อเพิ่นนั่นน่ะ
อืม อืม
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวมื้อนี้เราจังสิได้เอานำน้องตายทางเฟซทาง ไลน์ เนาะ
มีไลน์อยู่บ่
มีบ่ตั้งอยู่บ่
บ่มี LINE มีแต่เฟซ
มีแต่เฟซ
เล่นแต่เฟซอ๋อเลยเลยเลย
เห็นลูกพี่
เล่นแต่เฟซเนี่ย บ่ได้เล่น ไลน์ ก็มีแต่จะเอาแต่เฟซเพิ่นนี่แหละเอา
อืม
ให้ทั้งผู้ใดอยากไล่เนาะทั้งเทื่อผู้ว่าแพ้ว แต่เพิ่นเพิ่นซื้อให้นี่เพิ่นว่าแนวใดบ่ดิ
แม่ เพิ่นก็ว่าโอ้อยากคุยนำ
อืมอยากโอ้อยากลมนำ
คุยน้ำซื่อๆ
อยากโอ้ย
มาสิเป็นอะไรกะ
แม่นอยากโอ้อยากลงนำเพิ่นก่อน
อ๋
อืม
ถ้าเป็นไปได้ฮักปัก
อ
ถ้าสมมุติว่านะถ้าน้องเพิ่นฮัก ก็ฮัก
อืม
ถ้าบ่ฮักก็บ่เป็นหยัง
อื
ว่าซั่นแหละ
อืมโดยโดยโดย
ม
ว่าคนเฮาแม่นสิว่าอันนั่นน่ะสิมักกันโลดเนาะ
อืม
แม่นซื้อโทรศัพท์แล้วมักก็โลดเดี๋ยวเราหาชื่อยายให้ได้คนสาวน้อยน่ะ
<laughs>
เป็นห้างเนาะอาจารย์เนี่ย
โอ้ห่างบ่ห่างก็บ่ชื่อได้อยู่เนาะ
เดี๋ยว
เออชื่อบ่เอกก็จ้ะ
อืมเนาะ
บ่เจ้าไปยังอัดตูดคน
อืม เมื่อนั้นอัน ตอนนั้นก็ซื้อโทรศัพท์มาก็ยังบ่ได้ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขอบคุญขอบคุณอยู่ในคลิปแต่ว่า
อ๋อท่านได้ท่านได้ฮู้จักกับอ้ายเพิ่น
ทางน้องเพิ่น แม่นน้องเพิ่นน่ะบ่ทันได้แชทไปขอบคุณเพิ่นโดยตรง
อ๋
อ๋อ
เพราะว่าการชื่อโทรศัพท์ให้ผู้แชทผู้สาวนี่ปกติเฮาสิขอบคุณในหน้ากล้องแล้วก็สิให้
อโดยโดยโดย
ขอบคุณกันเอง
อ๋
ปกติสิเฮ็ดว่านั้น
อืม
อโดยโดย
อยู่แล้วเด้
ให้เพิ่นคุยกันเองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นขอบคุณเพิ่นอยากโทรไปละ บ่ปากกันแล้วแต่เพิ่นนะคะแนนเพิ่น
อืม
ได้นั่นเพราะว่าด้วยความพอใจกันเนาะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็เคยฝากเงินมาซื้อ ชื่ออย่างนั้นชื่อนั้นชื่อนี้ให้แล้วเทื่อนึงแต่โดนเติบ
อ๋อ
ตั้งแต่
อืม
โดยโดย
เฮามาเปิดแต่แรก
โดยโดย
อ๋อ
ว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย
อืมมื้อนี้น้องใต้กินข้าวแล้วบ่น้องใต้
โดยกินแล้ว
กินมีบ่
โดย
โอ้สุดยอดแน่น่ะ
กินเสร็จเนาะชอบกินเสร็จเนาะน้องกายเนาะ
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
ยังหน่อยกว่าอ้ายยังแซ่บบ่เฮาอ้ายอยู่ได้น่ะ โนตู้เนาะ
อืม
บ่แน่บ่
คือคือได้ยินข่าวว่าได้ไปกินหมูกระทะกะทิเป็นได้ติดใจหรือบ่บัด
อืม
โดย
ได้ไปเลยเนาะ
โดย
แซ่บบ่
อ๋อ
ก็แซ่บ
ห่านอีกแล้วบ่แซ่บเฮาอ้ายอีกแล้ว
ว่าแต่กี้เพิ่นว่าว่าโอ้อยากไปกินหมูกระทะบ่เคยไปเพิ่นว่าเนาะ
ว่าง่ายก็บ่เคยกินบ่แม่นบ่เคยไปเด้อตุ
อ่า อืม
เคยไปแต่บ่เคยกิน
บ่เวียง <coughs> บ่เวียงพาไปบ่เลยจังได๋
บ่ได้ยินเว้าดีว่ามี เอฟ ซี เพิ่นพาไปเนาะ
แล้วเอฟซี
แม่นบ่
เพิ่นพาไป
โดย
อืม
กินหมูกระทะกะ
กินหมดจากโลเลย
<laughs> บ่ฮอดเลย
<laughs>
บ่คุ้มเลยกินหมดโลเลยเนาะ
จักได้หลายอันหลายแนว ห่วยทั้งน้ำมันก็สิฮอดอยู่แน่เนาะ <laughs> น้ำดื่มมันหยังกันเด้เอาเป๊ปจอกเป๊ปซี่ได้บ่
อ๋อ
กินอยู่ใช่ล่ะชิโน่บ่
เออ
โดย
อยู่ห้านนั้นคำตาบ่
บ่รู้
ห้านนั้นเซโน่ภาคปั๊บเอ้ยใกล้ๆกับปตทบ่
เข้าไป
โอ้โหนะเราบ่ค่อยเรื่องกินแถวเชโนเนาะคำเว้าบ่นั่นบ่นี่ก็เพิ่นสิ
โดย
แม่นบ่
บ่จักหรอก
มีผู้สาวหลายได้อยู่ห้านนะสาวทั้งดงท่าดงใน
ครับ เกาหลีนี่ดึงคณะ
บ่แล้ว
<laughs>
บ่ต้องเอาไปกินวันเกิดบ่ไซเนาะมื้อนั้นน่ะ
แม่นผู้สาว
อ๋อ
อืม
หลายเนาะ
ปลาไหลนะเสาแถวปลาไหลกับอัน
อืม
นะคำ
จักหน่อยสิไปสมัครงานให้น้องใต้ไปอยู่หั่นพอจะได้เที่ยวไปกินหมูกระทะดู
เลยเลย อ๋อ อยากไปเฮ็ดอยู่บ่งาน
ก็จะว่าให้น้องเพแล้วบ่ดีกว่า
ฮะ บ่น้องตาย
โอ้น้องแพ้จะได้น่ะ พี่นางมาได้น่ะแต่
มันจะไปทางอย่างเดียว
เจ้าเจ้าได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่บ่น
เก่า
ก็บ่ได้ไป
อ๋อคำเอื้อยไปก็บ่ได้เอาน้องช่วยแม่
โดย
อ๋อ
แม่นเพราะว่าอันแม่เพิ่นอยู่ไหนนะแล้วบัดน้องเพิ่นลงเรียนน้องน้อยน่ะ
น้องเราลาน อืม
โอ้
น้ำน้องเด้ จักหน่อยเขาขึ้นมาบัดมีแนวกินก็สิให้ย่ออายุอีกแล้วเด็กน้อย
โดยโดย คนมันแห้งหลายเนาะอยู่เฮือนนี่เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
อืม
มื้อนี้เขาก็ขาดทีมงานผู้หนึงเนาะ
แม่นแม่น
ขาดทีมงานผู้หนึง เจ้าเพิ่นไปทางใด
กำลังมากำลังมา
ย่านพูดละ จันถ่ายเอา เท่าประตูพายพุ่นละเนาะ
อืม
ลูกพี่พายพุ่นละ
อืม
อัน คอมเมนต์เดี๋ยวแทรกในนั้นหนึ่งไปหน่อยเป็นตายังหัวได้ เอฟ ซี คอมเมนต์ประตูพาย
อืม
น้องพายยังเด็กอยู่ให้ผู้ใหญ่เขาคุยกัน
เออ
พอพื้นเมียแล้วนะ
เด้อเด้อเด้อ อืม
น้องงามบ่น้องใต้มานี่
งามนะมื้อนี้
แล้วแต่งตัวอันคือผู้ใหญ่เนาะ
แม่น แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่หลายอ่า
อันเบาเวียงสิมักแต่งตัวแบบนี้บ่
แม่นมักมัก
เบาลีมันมักแต่งตัวใส่ชุดกีฬากี่อย่างใด
อ๋อ
คือเซ็กซี่ไปอีกแบบ
ว่ามันก็มาคนละแบบเด้อฉันก็ได้เมียผู้เดียวกันเนาะ
โอ
อ่า
้
อืม
แม่นเลย
มาคนละแบบ
กันกับญาติเมียกันแล้ววะติ
โอ้
แม่น
คักหลายเรา
ญาติญาติกับบ่แพ้อันบ่เวียงดอกแต่ว่าบ่เวียงน่ะช่วงช่วงสิบ่ญาติไปดอก
อืม
น้องเอ้ย
อันชุไม้บ่ได้เข้ามาหาโดนนี่บ่ได้กินฮอดบ่
ก็คิดฮอดอยู่
กินฮอดอยู่
อื
โดย
ม
แม่นบ่
คิดฮอดอยู่
กะพังพังบ่ได้กะกะ กะชน
ยังมีกายนะ
คิดฮอดอยู่
โดย
กินฮอดแน่เนาะบ่ได้มาหาโดนเติบเลย
อืม
โดย
บ่แม่นเป็นสิบมื้อแล้วไปจังนี่
ทิศสองทิศไอ้ตู้
โอ้ยคิดว่าเป็น
เนาะ
เอ้ย
เดือนได้เนาะ
อ๋อ
มีผู้มาได้เจ้าบ่ได้ว่านี่แม่นบ่
โอ้ปก
มีป่ะ
โดยมี
เจ้า
ไป
เจ้าเปิดใจอีกบ่
สี่คน
อ๋อ
สี่คนปุ๊
ใน
โดย
มาเมื่อวานนี้
แก้ว
วันนี้
อ๋อ
เขียนสาวแก้วอะ
ผู้หญิงมั้ง
ผู้หญิงผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายสาม
กินนะผู้หญิงบ่ อืมนั่นแหละเนาะบ่จิตบ่ตาบ่
สาวแก้ว
บ่ดอก
นั่นเนาะ
บ่จิตบ่ตาบ่มาเนาะ
บ่ได้จื้อชื่อเพิ่นบ่จังล่ะ บ่จื้อ
สาวนวล
ผู้หญิงน่ะสิแม่นสาวนวล พวกเขาลุงใหญ่บ่จ๊ะ
อืม
อ่า
ประมาณนั้นแหละ
อ่าลุงใหญ่
โดยล่ะว่า
อืม
ไอ้ชอนบ่จักชื่อ
ยิ้มยิ้มยิ้มงามเนาะอืมก็เป็นยิ้มงามอยู่เด้เนาะ
งามแหล้วน้องตายจะว่าบ่งามบ่ข่อยมาเห็นตำนิดข่อยยังว่างามเลย
อืมงาม
อื
เนาะบ่เวียง
แม่น
มจ้า
ไปคัดมาแล้วก่อนนี้ให้เจ้าเจ้าทายน่ะต้องเอางามน่ะ
บ่
แม่น ฉันเอาบ่งามไผสิเบิ่ง
บ่
เอฟ ซี มักคนงามได้ เอฟ ซี ทาง
อืม
นั้น
บ่ต้องพรเด้กันแล้วเอฟซีเรายังหลาย
เราก็มางามงามในมุมของเราเนาะ
งามไปคนละโมดเนาะงามคนละแบบ
แม่น ด้วย แม่นด้วยความที่เราก็มีความสามารถในตัว แล้วก็ตลกเฮฮาอันนั้นคือความงดงามในตัวของเราเอง
แม่น
โดย
อาจารย์จ๊ะเห็นให้เรามี เอฟ ซี หลาย
อืม
เนาะ
แม่นแม่น
ก็คือบ่อยๆนี่เข้ามาจน
หลายหลายคนเว้ารถน้องตายจนแข็งน่ะเบิ่ง
เจ้าแข็งบ่ล่ะ
บ่บ่ได้แข่ง
เออ มันจะหน่อยอันบ่อยๆสิแข็ง เจ้าบ่อย
ฮะ
เป็นอะไรอันค่าไล่โทรศัพท์นี่แบบว่ามีมีผู้อันเอฟ
เอฟซี โทรหาอยู่
ซี โทรหาอยู่บ่คนอื่น
มีจะได้ดูเขาบ่ได้แจกเฟซแล้วเนาะ
อื
อ๋อยังบ่ได้
ม
แต่มัน
แจกเนาะ
เขาไว้น้องคนเอา
เออ
น้ำหน้าไปเอาน้ำหลังบ่
เป็นนะ
อืม
แจกว่าบ่ได้ได้แจกทุกมื้อนี้เขาแจกไปนั่นบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้บ่ได้
อืม
มันมีคนโทรมาแหละ
ค่อยเอาขึ้นดอก
ตัวยั่วซื่อ
อันบ่อันแก้โชคแก้เชื่อให้เบิ่งก็มีน่ะมีพวกโรคจิตก็มี
แม่น
อืม
มันเจอแบบนั้นหลายคนแล้วเฮาบ่อยาก
อ๋
มีแต่ว่าเฮาสิ
เปิด
อ
เอาไปอัน
เอาไว้
มี
หลังไมค์แหละผู้ใดอยากได้แหละ
บ่มีแต่ให้ผู้ใหญ่เพิ่นนั้นเนาะ
แม่น
แบบว่ามีผู้บ่าวทักมาจะได้เลยจะคุยเรื่องเฮาก็ส่งให้นะ
บ่ซั่นนะ
แม่นแม่น
ประมาณนี้
เอาบางทีมันก็
อืม
เขาโทรมาคือเก่าแล้วแก แกฝากก็อย่างเงี้ย
บ่มันก็เฮาก็เห็นตัวเห็นตนเนาะบ่แม่นพวกมีหนวดมีเขา
หนึ่งมากับเพิ่นโทรมาเพิ่นล้มกับเฮาก่อนนะเพิ่นล้ม
ก็ดอก
อืม
กับเฮาก่อนเออเฮาเออเพิ่นเว้ามีเหตุผลแบบเป็นผู้ใหญ่พอเออ บางเทื่อบางทีก็ลางคนนั่นโทรมานี่ลางเทื่อก็จนหายฮอดเฮาอะนะแบบ
เว้า เว้า เว้าไปได้เป็นผู้ใหญ่
เว้าแบบ
เออเว้าแบบเพิ่นขี้เกียนขี้นั่นบ่รุ่นใหญ่เติบบ่
อ๋อเว้าแบบว่าเออเป็นใจนั่นบางคน บ่อยากให้จังซั่นที่เฮ็ดโทรมาให้นะบ่อยากให้เอามาถ่ายให้เบิ่งเฮ็ดหยังจังซั่นที่นะ
อืม บ่ข่อยบ่ได้ฮะข่อยบ่จะให้บ่ข่อยเลย
อ่า แม่น
อื
บางคนน่ะจึงลืมแท้ข่อย
ม
แล้วก็แบบว่า
ว่า
ต้อง ต้องให้อันเป็นผู้ใหญ่พอน่ะต้องเฮ็ดเว้าหยังให้มีเหตุผลน่ะให้มีน้ำหนักแหน่จักหน่อยเฮาจังสิ
เนี่ยต้องไปติดกิโลได้นะ
แม่นสร้างได้เนาะ
อ๋อ ต้องสั่งกิโลได้
เอ้าแปลว่าน้องใต้นี่
แม่น
มักบ่คนประมาณเจ้าหกเจ้าเจ็ดเจ้าแปดนี่นะ
โดย
โอ้มักจากนั้นบ่
โดย
โอ้สุดยอดแล้วฮะตุ๊
ห้าสิบได้ใช่
แต่ว่าบ่มักคนมีเมียบ่
โดย
คนมีเมียนี่บ่มัก
<coughs> โดย บ่มักคนมีเมีย
โอ้จะมักรถก็ได้เนาะ
พอแบบว่า คนที่ว่าโสดจริงเนาะ
โดย
ถึงสิอายุน้อยอายุหลายก็ขอแค่ว่าโสด หากยังอยู่ในเกณฑ์คือเก่าบ่ห้าสิบมันรุด พอเจ้าสี่สิบแปดบ่จะบ่น่ะ
โดย
อ่าเจ้านะเอารุดให้ให้รุดพอเจ้า
โดย
อ่ายังคือเก่าเนาะ
โดย
แล้วก็ตื่มเอาอายุกัน
อ๋อ เลย
ห้าสิบก็ได้
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเว้าตะกี้ว่าถ้าอายุหลายกว่าพ่อเพิ่นน่ะเพิ่นย้านพ่อเพิ่นบ่กล้าใช้เพิ่นว่าเนาะ
อื
โดย
อ่าเพิ่นอยากให้อัน
ม
แต่เอิ้นเสี่ยวเด้อเนาะ
ทาง
เจ้าเคย เจ้าเคยเบิ่งบ่อันพอเฒ่าอันพาย จะคลิปแล้ว
บ่เคยเบิ่ง
ไม่เฒ่าแล้วยังกล้าใช่
<laughs>
เพราะว่าในนามลูกเขยนี่ต่างไหนเนาะเอามาเป็นคือเอามาเป็นลูกเพื่อนเลยนะ
อันนี้
กันเอามาเอาลูกสาวเพื่อนนะ
แม่นแม่นอยู่ อ่ากับบางคนกับมันแบบอายุ
แม่น
เกรงใจเกรงใจบ่
หลายมันอยาก แข็งแกร่งคือตุพายนี่ใช่ไปก็อยาก้เว้าหยังบ่อยากไล่นะตุ
โอ เรียกน้อง
<laughs> แบบบ่อยากยอมอะนะเพิ่น
เอออันนี้เขาบ่ได้บอกขวัญแล้วเด้อนี่เฮา
เออบ่ได้เว้าขวัญหักแต่ว่าเฮาเปรียบเทียบความจริงให้พ่อแม่พี่น้อง
บอกความจริง
เอฟ ซี ฟัง อ่าถ้าคนอายุหลายนี่ถึงถึงสิเฮ็ดหักยังอยากยังอยากขึงอยู่นะตุ
อืม
อันนี้ก็บ่ได้แม่นวันแนะนำน้องตายเด้ออันนี้ก็อยากให้เอาคนอายุหลายก่อนเจ้าของ เนาะเพราะว่ามันสิได้กุ้มได้หุ่มกันเองนั่นแหละเพราะว่า
แม่นกะ โดย
อืม
คันเฮาน้อยใจนี่เขาก็สิได้ง้อคันคนอายุเท่ากันนี่น่ะน้อยใจเจ้าก็น้อยใจไปโลดเขาสิตีเจ้าซับ
โดย
โดย
เพราะว่ามันซ้ำกันเด้เลเวลซ้ำกันนะ
แม่น
เนาะ
บ่เพิ่นเขาไป เลิกกันล่ากันอีกบัดนี้
อืม
ต้องเอาใหญ่ไว้ก่อนดิ
ต้องเอาใหญ่เลย
แม่น
บางที
ว่าเด้อเอาใหญ่
ประมาณหกสิบ
ง่าย
ไว้ก่อน
ง่ายก็คือในสายน้อยก็มี
คืออัน
แม่
ทางอัน
แต่ให้เราไปศึกษาเอา
ทางอ้ายเพิ่นนั่นชื่อโทรศัพท์ให้นี่ได้จากอายุเท่าไรจะเบาดิ
นิสัยก็ลอกกันแหละ
หกสิบ
หกสิบจะได้เรายังหนุ่มอยู่เลย
เนาะ
ประมาณสามสี่สิบนี่แหละบ่ฮอดดอก
ห้าสิบ อ๋อ
ห้าสิบนะ
อืม เนาะ
แม่นบ่เกินสี่สิบใช่ไหมบ่สี่สิบน้อยๆคันสี่สิบ
อ่าเพิ่นบ่ได้บอกอายุบ่
แม่น
เออ
อ๋อ
เดี๋ยว
ค่อยบ่เห็นรูปแล้วอยู่เด้
อ๋อเดี๋ยว
ห้าสิบห้าสิบ
แล้วมีหนวดดอก
เราไม่นวด
เห็นบ่
โอ้
แล้วมีหนวด
มีหนวดแบบนี้บ่
ช่ำบ่เวียงนี่แหละหนวดก็บ่หลาย
อ๋อ
โน
มักอยู่บ่คนมีหนวด
โดย ก็มักอยู่
อ๋อเรามักเลยดูเว้ย
เจ้าบ่ยาบ่
<laughs> เอาเป็นสเปคไผสเปคมันเนาะน้องได้
ไปว่าเวลาลูกค้างมาดีนี่บ่ยาดิ เพราะว่า
โอ้
ทางง่ายนี่บ่มักคนมีหนวด
บ่
แม่นเพราะว่าเวลากินเบียร์นะมันสิติดหนวด
เจ้าน่ะบ่มักเนาะเจ้าเป็นผู้ชายเนาะผู้สาวพุ่นเขามักคนมีหนวด
ฟอง โอ้
โอ้โห
ไปมีหนวดนี่เบ้าลีกบ่อยากคบนะ
เออ โอ้
เป็นหมู่กัน
ย
<laughs> เออว่าเวลาเย็นเบียร์ให้นี่มีเบียร์มันสิมีฟองแล้วฟองเบียร์สิติดติดหนวดเด้
บ่ อืม
มัน เป็นตามบ่คักหั่นน่ะ
อื
บ่
ม
แม่นต้องแพ้น่ะ
ว่าคำซื้อเบียร์มาก็ต้องเอาเช็ดชู่มานำนะ
โอ้ไว้เช็ดหนวดบ่
มาเฮียกันไปเช็ดหนวดเช็ดหยังนำนะทุก
น้องตายกินเป็นบ่เบียร์
ว่าไป
ก็กินอยู่
กินอยู่
โดย
กินบ่ได้ซื้อ
โดย
ตูด
แสดงว่าเจ้านี่ชายตู้โดยเฉพาะ
ใช่
โดย
แปลว่าอันทำอันนี้เฮาก็ถามเนาะแบบว่าในมุมซุมื้อนี่ก็ฮู้ๆกันน้ำท่อมอีหยังนี่จะกินบ่ บ่กิน เพราะว่ามันระบาดเดี๋ยวนี้นะ
มันระบาดแฮงเนาะ
ก็บ่อยากให้กินอะไรมันเสียสุขภาพภูมิต้านทานเฮามันต่ำลง
แม่
ภูมิต้านทานนั่นน่ะก็อ้ายเคยกินจนโชน่ะ
ความ อืม
ภูมิต้านทานต่ำลงเลยบ่อยากให้กินตัวนี้
เลย
แล้วก็เหล้าเบียร์ก็พองดได้ก็งดเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ
อืม
อืม
ถ้าบ่สังคมสังคมก็ยาแต่ว่าคันเฮางดเฮาก็พองดได้พอยาได้เฮาก็ยา
เลย
กินแป๊บซอกแป๊บซี่ไป
เลย
เนาะ
อืม
แม่น
กินเหล้ากินเบียร์นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบ่าวบอย เนาะ
มาเลยหาตัวยัง
เออให้ตู้เวียงก็ได้เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์นี่ตู้เวียงกินได้เบิด
หรือว่าโอก็ได้
จนให้กันกับแม่บ้านน่ะแล้วเทื่อน่ะใช่บ่ได้น่ะ อ๋อแต่จะเป๊กก็คือยังคือเก่าเนาะสเปกเนาะยืนยันคำเดิม
โดย
โอ้โดยโดยโดยเป็นคนมักนุ่งเสื้อกีฬาสเปก
จะไปกันยังคือเก่า
เนาะ
เห็นมาดูบ่แม่นแบบมักนุ่ง
ให้โสดแล้วเนาะ
เออมักนุ่งเสื้อตัดเสื้อหยังบ่
เอากันน้ำจักรยาน
เสื้อตัดเสื้อหยังเสื้อตากระโหลกกระโหลไปพุ่นเนี่ย
แบบ สีมันแก้วสีนั่นนี่บ่สีมันแก้วอิดนี่บ่
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ แม่นบ่มัก
จงใจยันแบบนั้น
สีสีมันแก้ว สีมันแก้วก็ไม่
สีเผือกสีหยังนะตุ
โอ้
โอ้นั่นบ่
สีเปลือก
แล้วว่านุ่ง แล้วว่ามักคนนั่นนุ่งเสื้อกีฬาใส่เกิบมันผู้หญิงแบบนี้นะ
ข้าว
แม่น
แต่ว่าเอ้ามันยังใช้ร่วมกันได้เด้อดุ
โอ
บ่
เอ๊ะ
้
ใช้ร่วมกันผัวกับเมียใช้ได้แบบนี้นะ
อ๋อ เดี๋ยวนุ่งได้น้ำกันด้วยบ่
อืม
แม่น
โอ้
ด้านมากไปนั่นว่ามักคนสบายสบายสบายไปดิ
เห็นน้องตายเฮ็ดติดอันหน้าผากนะพี่คิดว่าน้องบ่สบายโอ้ยเบาดีไปเฮ็ดหยังได้มาเข้ามาก่อนนี่บ่
บ่เป็น เป็นมาดของน้อง
เป็นม่านของน้อง
อืมมาดว่ะ
แม่น เป็นมาด
อ่าขี้ชิวอันแก้ขี้ชิวนิดนึงก็อยากหาแนวติด
แม่นการแก้มันยังไงจะหาเอาสกอตดำมาติดเราได้เพิ่น
โอ
อ๋อ
้
นั่นคือ
เลย
วิธีวัยรุ่น
วิธีวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นนะโพบ่เข้าใจดอก
อืม
โอ
คนแถว้นี้
เลยเลย
ตัวตึงน่ะตัวตึงทางเลขชีพน่ะอยู่เนี่ย
ตัวตึงบ่เนี่ย โอ้สุดยอดนะ
อ๋อ
นี่นะ เดี๋ยวเขาจีว่าในคลิปน้องเบ้าแอนี่เราเคย เป็นสะพานบุญให้ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นเราเคยเอาผักมา ถวายว่าท่านชัดอยู่ในวัดบ้านนาโพนี่ทางนี้นาโพเหนือหรือนาโพใต้ล่ะ
อ๋อ
ยอดช่อฟ้านะ
ทางนี้นะโพเหนือ
นาโพเหนือว่าวัดอยู่นี่
โดย
แม่นอยู่ใกล้ๆนี่
แม่น วัดนาโพเหนือนี่สองสององค์บ่
เออ
สององค์ครับยอดช่อฟ้า
สอง สององค์กำลังสอพระใช่ประตูของวัดแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามัน ได้ทำการสร้างสำเร็จหรือยังแต่ว่าเฮาก็บ่นั่นได้ก็ไป
แม่นจะเข้าไปเบิ่งอยู่เนาะ
เลยเลยเข้าไปเบิ่งให้เบาให้เข้าไปเบิ่งผู้เดียวทางยากหลาย
เลยเลย
โน่ ทางยากอีหลี น้องเอ้ย
อ่ะเนาะทีมงานเฮาโอ้ลมกับน้องก็โดนเติบ
แม่ทางด้าน
พอสมควร
มีแต่ว่าเฮาสิเอา โทรศัพท์น้องนะมากดๆแล้วเข้าฟิเอาโทรศัพท์น้องไปอยู่ญี่ปุ่นอยู่
อยู่หน้าบ่
อยู่อันบ้านชาวเบสผู้ได้บัดนี้
อยู่ใช้บนทางเบ็ด
พูดทางหน้าอยู่เทือนพุ่นนั่นพุ่น
พาน้องไปเอา
อืม
มีแต่ว่าเอา
โทรศัพท์ก็
ส่งสิส่งชื่อเฟซ ของอ้ายเพิ่นให้ คันสิคนเห็น นั่นก็ได้
เลยเลยเลย
เพราะว่าการโทรนี่คันบ่เป็นเพื่อนกันมันโทรบ่เข้าได้
อื
แม่นแม่นเขา
อันนี้
ม
บอกเขา
ก็ต้องเข้าใจตัวนี้
แม่น
แม่นแม่น
แล้วก็สิ ได้ขอตัวกลับพวกเฮาก่อนเนาะ
เนี่ยภารกิจของเราก็
แม่น
แม่นมันยังมันยังหลายทางไปแน่มื้อนี้
สิสมบูรณ์
โดยโดย
เสียงปากน้องเราบ่ได้ยินนะมันแต่เสียงปากทางทีมงานเนาะหลายก่อนเนาะ
เพราะว่าเอามาสัมภาษณ์ในงานเขาเด้แล้วหน่อยเทื่อหน้าสิตัดรูปใส่ไผมันล่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์เอง
เลย แม่น
เป็นหัวซะดอกเนาะ
เลย
ลูก
เอาไป
ลูกพี่
เนาะทีมงานอยู่ว่านั่นแหละ
แม่นแม่นเลย
มึงเดี๋ยวว่าเอาลิเสียเงินให้น้องเพิ่นไปชื่ออันบ่ได้เงินเด้อ
โดยโดย
เนาะ
วิธีการนั่นก็ให้เพิ่นว่าโอ้สิให้อันกดหาเฟซหาชื่อในได้มันบ่เห็น อันบ่มีอัน
ให้เบาเองเลยนะ
นิด
เบิ่งเบาลีนับก่อน
เบาเองนะ
ห้าสิบพันพี่น้องเลย
แม่นที่ใส่น้ำมันนะเนาะคนเครื่องน้องหลานนะเขา
ได้หาใบ หาบัตร
เอาน้องละเจ้าอย่าลืมมันขอบคุณขอบคุณอ้ายเด้อ
เลย
ขอบคุณอ้ายนี่
ขอบใจบาบอรี่หลายๆเด้อ
โดยคือเห็นว่าเนาะ
อืม
ก็ให้น้องพบคนดีๆเนาะ
เลย
ให้พบคนนุ่งเสื้อเชลซี
เลย
ที่เผือก
แม่บอกว่าโอ้ เอาโอเควันนี้คือที่บ้านพวกเราก็เว้าหยอกน้องนุ่งเพิ่นพอได้ยิ้มได้หัว
เลยอ่าเนาะ แม่น
โดย
ก็
คำบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ได้ยิ้มพี่น้องเอ้ย
แม่นถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอันทาง
เลย
เอฟ ซี หลายๆเนาะก็หยอกน้องเพิ่นตามภาษาแต่หลังกล้องเขาก็บ่ได้
แม่น
เนี่ย
หยอกมีแต่ว่า หักแพงกันตามภาษาพี่ภาษาน้อง
เลย เลย
อืม
นะจ๊ะคน
มี
โดยโดย
เฮาเนาะ
แต่ว่าให้น้องเพิ่นอย่าลืมขอบบุญขอบคุณทั้ง
อ้ายเพิ่น
อ้ายเพิ่น
โดยโดย
แม่น
แม่นแนวใดก็ต้องให้ได้เว้ากับเพิ่นก่อน
ต้องได้ขอบคุณเพิ่นน่ะ
แม่นโดย
ถึงว่าเฮาบ่ได้มักเพิ่น ว่าสิบ่มักก็บ่มักเฮาบ่ฮู้เด้
แม่นต้องร่วมกันกับเพิ่นก่อน
เพราะว่าเฮายังบ่ได้คุยกัน แม่น
ต้องคุยต้องเว้า
แม่น
ขอบคุณชื่อๆนะความหมาย
กันก่อนแม่นขอบคุณที่
แม่น ต้องขอบบุญขอบคุณนั่นเทื่อเพิ่นอยากเว้านำเด้จ้ะเนาะตุ
เพื่อเพิ่นอยากอยากเว้านำว่าอู้เพิ่นอยากเอา
แม่น นั่นเทื่อเพิ่นเป็น เอฟ ซี เด้จ้ะ เอฟ ซี น้องตายบ่
โอเคบัดนี้สบายดีน้องหลานสบายดี
โดยสบาย
เลยสบายดี
สบาย
สบายด
ดี
ดีเด้อโอเคีท่านผู้ชมนอกจากไหนจากคลิปนี้ทางเบาหลีก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจทางด้านน้องใต้แล้วก็เบาหลีคือเก่าพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องสบายดี